สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่นี่ MV5 สดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ประจำวันอังคารที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ พบกับดิฉันกุลธิดาช้วนกุลและคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ แม่ไม่น่าเชื่อเลยนะคะคุณผู้ชมว่าเป็นไปตามที่คาดแล้วค่ะ เรียกว่าชงปุ๊บ อนุมัติปั๊บทันทีสำหรับพรบความมั่นคงตอนนี้ก็มีทางพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีเป็นผู้อำนวยการสอรส แล้วก็มีการประกาศใช้กำหนดเวลาเวลาวันวเวลานอแล้วก็เรื่องของเขตพื้นที่ชัดเจนค่ะ ประกาศใช้ทั้งหมด เจ็ด เขตด้วยกันรวมไปถึงบังคับใช้ สิบห้า วัน ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ในขณะที่มีการประกาศพรบความมั่นคงเรียบร้อย ออกมาขู่ทางกลุ่มพันธมิตรเรียบร้อยว่าถ้าสมมติไม่มีการขยับเคลื่อนเคลื่อนไหวกันเนี่ยอาจจะโดนจับได้และรวมไปถึงไม่รับประกันนะคะว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์การสลายการชุมนุมเข้าเพราะผู้สื่อข่าวไปถามแล้วค่ะว่าเอ๊ะท่านคะจะมีเรื่องของการสลายการชุมนุมหรือไม่ ไม่ปฏิเสธค่ะบอกว่าอันนี้ต้องรอดูสถานการณ์การประเมินเป็นระยะระยะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องลุ้นกันละค่ะว่าหลังจากนี้เหตุการณ์ของบ้านเมืองจะเป็นอย่างไรในขณะที่ทางกลุ่มพันธมิตรก่อนหน้านี้ดิฉันจำได้ดีเมื่อวานนี้นี่เองค่ะพลตรีจำลองศรีเมือง ช่วงนั้นเนี่ยมีข่าวว่ารัฐบาลอาจจะมีการประกาศพรกฉุกเฉินออกมาบอกเลยค่ะว่าโอ๊ย ไม่กลัวหรอกพรกฉุกเฉินเนี่ยจะจับก็จับไปติดคุกเนี่ยไม่เป็นไรเรียกว่าเสียอิสรภาพเนี่ยก็ยังดีกว่าเสียดินแดนค่ะคุณผู้ชมจะจับก็จับไปเลยข้อหาเนี่ยก็ไม่ร้ายแรงเท่าไหร่หรอกจับปุ๊บเดี๋ยวก็ออกมาแล้วก็มาชุมนุมกันใหม่แต่กลายเป็นว่าพรกฉุกเฉินเนี่ยไม่กลัวค่ะด้านไปกลัวพรบความมั่นคงเพราะทันทีที่มีการประกาศใช้เรียกว่ากลับหลังหันเงินควบเลยล่ะค่ะบอกว่าไม่ไปละ ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวยกระดงยกระดับอะไรเนี่ยไม่ยกไม่เคลื่อนกันแล้วแหละแต่เรื่องของการไปจังหวัดศรีสะเกษ ไปช่วยเหลือแจกจ่ายสิ่งของถุงยังชีพอันนี้น่าจะยังคงไปกันอยู่ค่ะแต่รัฐสภาที่กลัวกันว่าจะไปป่วนไปทำความวุ่นวายให้กับการลงมติแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระที่สามหรือไม่ อันนี้สงสัยจะโล่งโปร่งสบายเพราะทางพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาบอกแล้วนะคะว่าเรื่องที่กลุ่มพันธมิตรจะไปเนี่ยเขาไม่ไปกันแล้วนี่ก็คงจะโล่งโปร่งไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นที่คุณสุเทพเตรียมที่จะปีนบันไดหนีนี่ก็คงสบายใจหายห่วงได้ละค่ะแต่วันนี้จะถามคุณผู้ชมรายการที่นี่ MV5 ในค่ำคืนนี้ว่าคุณผู้ชมเห็นอย่างไรคะ ที่พันธมิตรเนี่ยไม่เคลื่อนหลังรัฐบาลประกาศใช้พรบความมั่นคง กลัวหรือเปล่าหรือเอ๊ะมีอะไรแอบแฝงเพราะก่อนหน้านี้คุณจตุพรมีการตั้งข้อสังเกตค่ะว่าอ่า ไปวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เนี่ยจะไปรัฐสภาแน่เลยเพราะเขาจะมีการลงมติวาระร่างที่สามกันรวมไปถึงอาจจะนำไปสู่เหตุการณ์คล้ายๆกับวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็เป็นได้เอ๊ะหรือว่ากลัวว่าจะเป็นเหมือนกับเหตุการณ์วันนั้นกลัวว่าจะเป็นไปตามที่คาดการเอาไว้หรือคุณผู้ชมคิดว่ามีนัยยะอะไรแอบแฝงมากกว่านี้หรือไม่สามารถแสดงความคิดเห็นผ่านทางบริการอนุสรณ์อาสากับสภาผู้ชมที่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง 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 หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หรือทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่ แปด สาม แปด ห้า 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 ค่ะ
หลังจากที่มีการประทะกันนะครับคุณผู้ชมสี่ระลอกนะครับก็คิดว่าน่าจะจบไปเรียบร้อย แต่ช่วงเย็นวันนี้นะครับก็มีกระแสข่าวมาว่ามีระลอกที่ห้าเกิดขึ้นนะครับ บางกระแสบางสำนักก็บอกว่ายิงกันไปแล้วแต่ว่าอีกประมาณสักห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์บอกว่ายังไม่ได้ยิงนะครับเพียงแต่ว่าบุกประชิดเข้ามาในพื้นที่ที่ใกล้ชิดกันมากขึ้นโดยเฉพาะที่ช่องจอมจังหวัดสุรินทร์นะครับคุณผู้ชมห่างจากด่านช่องจอมสุรินทร์เนี่ยประมาณไม่เกินสี่กิโลเมตร ผมเนี่ยมีโอกาสคุณกุลธิดา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมีโอกาสเนี่ยทำไมหน้าคุณอนุสรณ์เครียดๆอ่ะเป็นไรหรือเปล่า
เครียดไหมฮะดูเครียดไหม
เออน่าดิเครียดข่าวนี้หรือว่าเครียดอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าฮะเพราะว่าก่อนเข้ารายการเนี่ยอีกช่องหนึ่ง
อ่า
ก็แฟนๆก็บอกว่าหน้าคล้ายกันผมก็เกรงว่าแฟนๆที่ดูช่องสามแล้วเปิดมาช่องนี้
อ๋อ
จะงงว่าอันไหนโรมจริงกับโรมปลอม
เขาชื่ออะไรนะดวงตาสวรรค์ใช่ปะ
อันนั้นดวงตาสวรรค์
เออแล้วคุณอนุสรณ์
อันนี้ดวงตาเห็นธรรมเพราะว่าช่วงที่ดวงตาสวรรค์โฆษณาเปิดมาดูที่นี่ MV5 เอ้าทำไมโรมมานั่งจัดรายการอยู่ตรงนี้ หรือดูอนุสรณ์เสร็จปั๊บไปเปิดไปดูโรม
เออ
ก็อาจจะบอกว่าเอ้าทำไมอนุสรณ์ไปเล่นละครช่องสาม ที่เป็นเรื่องเป็นราวนะคุณผู้ชมพูดถึงไหนแล้วนะ
เออลืมเหมือนกัน
คือประการสำคัญก็คือว่า พอปะทะกันเนี่ยนะครับคุณผู้ชม ผมเนี่ยได้ไปอ่าน
อืม
ความรู้สึกของผู้อำนวยการโรงเรียนภูมิสรอนวิทยาโอ้โหเห็นภาพเลยเอาไว้วันไหนเนี่ยมีโอกาสจะเชิญท่านผอ.มาคุยในรายการหน่อย
อือ อืม
คือพันธมิตรอาจจะแบบสนุกขำๆชิวๆในการที่จะราดน้ำมันเข้าไปบนกองเพลิงชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน
อืม
แต่คนเป็นผอ.เนี่ยท่านเล่าให้ฟังชัดเจนเลยนะครับว่าวันที่เริ่มยิงกันวันแรกเนี่ยที่โรงเรียนเนี่ยสนับสนุนสถานที่ให้กับอบต.หน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาจัดกีฬา
อืม
ในระหว่างนั้นเองช่วงประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามก็ประกาศนะครับว่าให้รีบออกนอกพื้นที่โดยเร็วเพราะว่ากำลังจะมีการปะทะกัน โอ้โหและหลังจากนั้นช่วงห้าโมงที่เริ่มยิงกันคุณกุลธิดาครับ ปรากฏว่าผอ.เนี่ยไปอยู่ในหลุมหลบภัย ซึ่งก็ไปพร้อมกับพันโรงและก็ครูผู้ชายอีกคนหนึ่งรวมเป็นสามคนนะฮะ และมีชาวบ้านอยู่หนึ่งคน รวมอยู่ในท่อหลุมหลบภัยตรงนั้นเนี่ยนะครับก็ประมาณสี่คน ก็ไปถามชาวบ้านว่าเอ้าทำไมไปยังไงมายังไงถึงอยู่มาหลุมเพาะหลุมหลบภัยอันเดียวกัน
อืม
ชาวบ้านบอกว่าโดยปกติตอนเช้าเนี่ยจะเอาวัวควายไปเลี้ยง
ค่ะ
พอสักเย็นก็จะไปวัวควายกลับมา แต่ว่ากำลังจะไปเอาวัวแล้วควายกลับมานั้นปรากฏว่ามีหากระสุนหาจรวด คือมาแบบหาฝนเลยเยอะมากก็เลยต้องไปอยู่ในท่อหลุมหลบภัย
อืม อืม
ทีนี้คุณผู้ชมอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับหลุมเนี่ยแบบไม่ง่ายก็จะเป็นท่อซีเมนต์นะฮะใหญ่ๆแล้วก็ไปอยู่ตรงนั้นแล้วขุดหลุมฝังนิดนึง
อืม
แต่ว่ามันก็ไม่ได้มิดชิดอะไรมากคือหมายว่าถ้าหล่นลงไปโดนตรงหลุมเนี่ยบางทีก็อาจจะลำบากเหมือนกันหรือหล่นไปหน้าหลุมอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็อันตรายเหมือนกัน แปลว่าผอ.บอกว่าเสียงเนี่ย ยิงกันทุกวินาทีปัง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 ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลย
อืม อืม
และอยู่ในท่อหลบภัยหลุมหลบภัยตรงนั้นเนี่ยสองชั่วโมงเต็มๆฮะ
อ๋อ
ผมอยากให้คุณสนธิลิ้มทองกุลอยากให้พลตรีจำลองศรีเมืองไปอยู่ในหลุมบ้าง
อืม
คือไม่ได้หมายว่าจะไปฝังกันนะฮะแต่ว่าไปอยู่ในหลุมหลบภัยจะได้เข้าใจความรู้สึกของคนเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
อืม
หลังจากนั้นพอออกมาได้นะครับยิงกันสองชั่วโมงเกือบทุ่มนะฮะผอ.ออกมา
ค่ะ
ไปดูในหมู่บ้านโอ้โหร้างเลย
อืม
มีการอพยพเด็กคนแก่สุภาพสตรีออกนอกพื้นที่หมู่บ้านภูมิสรอน แต่ผอ.เนี่ยด้วยความที่ต้องดูแลโรงเรียน แต่พอออกมาจากหลุมเพาะหลุมหลบภัยปั๊บเนี่ยมองเข้าไปในโรงเรียนเนี่ยเห็นหลังคาโรงเรียนเนี่ยหายไปครึ่งหนึ่ง เห็นอาคารเรียนเนี่ยด้วยแรงระเบิดเกิดเพลิงไหม้
อืม
หัวจิตหัวใจเนี่ยเรียกว่าหล่นไปอยู่ตาตุ่มมันทั้งสูญเสียทั้งเศร้าใจผอ.บอกว่าโรงเรียนภูมิสรอนวิทยาเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นพื้นที่ที่ไปยิงกันนะฮะ แล้วกัมพูชาเนี่ยถ้าไม่มีคนชี้เป้าเนี่ยจะไปรู้ได้ยังไงว่าโรงเรียนอยู่ไหนอย่างไรมันก็ไกลกันเหมือนกัน
อืม
เอาละครับคุณผู้ชมประทะสี่ระลอกมีผู้เสียชีวิตฝ่ายไทยก่อนจะมาถึงวันนี้เนี่ยนะครับฝ่ายไทยเสียชีวิตไปสองก็คือพลเรือนหนึ่งทหารหนึ่งนะครับพลเรือนหรือชาวบ้านก็คือนายเจริญผาหอมอายุห้าสิบเก้าปีเป็นชาวบ้านภูมิสรอนสภาพศพถูกระเบิดยิงมาจากฝั่งเขมรนะครับตกใส่ศีรษะจนเรียกว่าศีรษะนี่ขาดกระเด็นเลยครับคุณผู้ชมครับ เขาไม่ได้ตายครับเพราะว่าโดนแก๊สน้ำตาจากจีนนะหรือว่าตายเพราะว่าแอบไปพกระเบิดปิงปองแล้วก็หนีบใส่รักแร้ไว้คือถ้าเขาตายแบบนั้นเนี่ยก็อาจจะได้รับการมอง ได้รับการ ดูแลช่วยเหลือเยียวยาแต่ว่าเขาตายเพราะโดนระเบิดของกัมพูชาครับเลยไม่มีใครสนใจเขานะครับ ส่วนทหารที่เสียชีวิตในวันนั้นก็คือสิบเอกวุฒิรินชาติคำดี คนนี้เป็นทหารจากกองพันทหารราบที่หนึ่งหกสองจังหวัดยโสธรนะครับตายเพราะว่าถูกสะเก็ดระเบิดเนี่ยเข้าที่ศีรษะ ไม่ได้ตายนะครับเพราะว่าไปเอา ระเบิดเนี่ยไปซุกไว้ในรถยนต์เหมือนกับสารวัตรแจ๊บ
ชื่อชื่ออะไรนะคะ
สิบเอกวุชรินทร์ชาติคำดี
อ๋อ
ในวันนั้นเนี่ยนะครับเป็นการประทะกันวันแรก
อืม
และก็มีเหตุการณ์ที่เราฟังแล้วสะเทือนขวัญสะเทือนใจ คือนางสาวสุปราณีมาศเนตร นะอายุ ยี่สิบ ปีเท่านั้นครับเป็นแฟนสาวของสิบเอกวุชรินทร์ร่ำไห้น้ำตานองหน้า บอกว่าคุยโทรศัพท์ด้วยกันทุกวัน และบอกว่าพอเสร็จจากภารกิจนี้จะไปพาพ่อไปขอ ก็ชาวบ้านต่างจังหวัดพี่รักน้องนะเอ้าถ้ารักถ้าชอบก็ให้พ่อมาขอ
อืม
กุมภานี้จะพาพ่อไปขอครับและจะแต่งงานกันประมาณเมษาพฤษภาแต่ว่า ก็ไม่ถึงวันนั้นครับสิบเอกวุชรินทร์ก็เสียชีวิตจากการปะทะกันกับกัมพูชา และวันนี้ครับเวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาทีครับสิบเอกธนากร ที่ได้รับบาดเจ็บหลังจากการปะทะวันนั้นบาดเจ็บสาหัสครับส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีและวันนี้ สิบสามนาฬิกาสิบนาทีก็เสียชีวิตลงนะครับซึ่งญาติญาติก็จะนำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นภูมิลำเนาต่อไป นี่ฮะสงครามไม่ได้ช่วยอะไรครับนอกจากความสูญเสียสงครามไม่ได้นำมาซึ่งประโยชน์ครับนอกจากได้รู้ว่าใครแข็งแกร่งกว่าใคร เหมือนไปเล่นน้ำสงกรานต์คุณกุลธิดา
ค่ะ
เก่งยังไงก็ต้องเปียกถูกไหมครับเล่นสงกรานต์จะไม่เปียกได้อย่างไร รบกันแม้ว่ากองทัพของท่านจะมั่นใจว่ามี เอฟ สิบหก บินขึ้นฟ้าใช้กองทัพเรือ กองทัพอากาศกองทัพบกระดมยิงเข้าไป แต่ในความไม่สูญเสียต้องมีความสูญเสียเกิดขึ้นในนั้นอย่างแน่นอน
อืมท่ามกลางทางกองทัพบกเองนะคะพยายามที่จะใช้คำพูดว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นเพียงแค่การปะทะกันเท่านั้นแม้จะมีการพูดถึงเรื่องของการจับเฉลยศึกที่เป็นทหารตอนนี้ได้ส่งกลับมายังประเทศไทยเองแล้วก็ตามเนี่ย คำถามก็คือว่าเอ๊ะใช้คำว่าเฉลยศึกเนี่ย ไปถามกับทางคุณสุเทพค่ะว่าเอาอย่างนี้แสดงว่าเป็นการทำสงครามกันใช่ไหม คุณสุเทพบอกว่าจะเรียกยังไงก็แล้วแต่เถอะจะเข้าใจยังไงก็แล้วแต่เถอะแต่ก็ยิงกันแล้วล่ะแต่ในมุมของทางทหารเนี่ยกลับไม่ใช้คำนั้นค่ะใช้คำว่าปะทะกันแต่ถ้าเราจะลองมาดูในมุมของชาวบ้านค่ะที่อยู่ที่พื้นที่บริเวณนั้นอยู่ในจุดที่เกิดการปะทะกันเกิดขึ้นเนี่ย เขาไม่ได้รู้สึกนะคุณนุสรณ์ว่านั่นคือการปะทะกันแต่เขาเข้าใจว่านั่นเขาเนี่ยเหมือนอยู่ในสงครามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินต่างๆนานา เหมือนอยู่ในช่วงของสงครามจริงๆบางคนเนี่ยคุณนุสรณ์ข้าวเขาเนี่ยยังไม่ได้กินตั้งแต่เมื่อคืนก็มีเรียกร้องไปถึงองค์การต่างประเทศเลยนะบอกว่าเออให้ช่วยไปยังองค์การต่างประเทศให้มาช่วยประเทศไทยหน่อยเถอะ เรื่องของอาหารการกินเนี่ยบางที่เนี่ย อาจจะขาดแคลนหรือว่าอาจจะไปไม่ถึงอย่างเงี้ยทำให้น่าเป็นห่วงแล้วก็น่าเห็นใจว่าเอ๊ะคนที่เขาคิดกันอยู่ที่เขามาชุมนุมกันอยู่กลางกรุงเทพมหานครพยายามพูดเรื่องของการเสียดินแดนต่างๆนานาต้องการให้ทวงคืนผืนแผ่นดินกลับคืนมา แล้วเคยคิดบ้างไหมอะว่าประชาชนที่เขาอยู่ที่นั่นเขาก็อยู่ดีมีสุขของเขาตามปกติอยู่แล้วมีการไปมาหาสู่กันตามปกติจริงๆจะว่าไปเรื่องนี้เนี่ย เปรียบเสมือนกับเป็นการจะใช้คำว่าดินพอกหางหมูได้ไหมคุณอนุสรณ์
ครับ
คือปล่อยให้แรกๆอย่างที่เคยเล่ากันว่ามีการอยู่กันมาตั้ง เหมือนเป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่หลังจากนั้นก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนพยายามที่จะดึงเอาประเด็นนี้มาเป็นเรื่องของการเมืองมีการวิเคราะห์กันไปนะคะคุณผู้ชมว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเมืองภายในประเทศไทยเนี่ยแหละค่ะ แต่กลุ่มเนี้ยกลุ่มที่คลั่งชาติกลุ่มที่กระหายอยากจะให้เกิดสงครามกันขึ้นมาเนี่ย ดึงเอาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศดึงเอาเรื่องของปราสาทเขาพระวิหารเนี่ย มาเป็นชนวน มาเป็นเรื่องที่ต้องการจะขับไล่รัฐบาลชุดนี้ออกไปแล้วก็เตรียมที่จะนำไปสู่การรัฐประหารหลายๆคนไม่คิดละค่ะว่าเรื่องของการรัฐประหารเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแต่พอนานวันเข้านานวันเข้าหลายๆอย่างมันเริ่มได้เห็นแล้วค่ะว่าเอ๊ะหรือว่ากระแสนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องจริงตอนนี้ไม่น่าเชื่อนะคะคุณผู้ชมว่า กำลังตำรวจที่มีอยู่ในตอนนี้เนี่ย ไม่รู้จะใช้คำว่าพกได้หรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นระเบิดแก๊สน้ำตาหรืออาวุธต่างๆที่เตรียมที่จะใช้สลายการชุมนุมเนี่ยเรียกว่าเตรียมพร้อมกันอยู่ตลอดเวลา และตอนนี้เนี่ยหลังจากที่มีกระแสข่าวว่าพันธมิตรยังไม่เคลื่อนแล้วกลายเป็นว่ามีข่าวมาว่ามีม็อบหน้าสถานกัมพูชาเกิดขึ้นมา บอกว่าที่บริเวณถนนประชาอุทิศค่ะจากแยกเหม่งจ๋ายจะออกถนนเลียบใต้ทางด่วนเอกมัยรามอินทราแถวๆนี้แหละ ช่วงหน้าสถานเอกอัครราชทูตไทยกัมพูชาประจำประจำประเทศไทยเนี่ยนะคะมีรถกระจายเสียงจอดอยู่แล้วก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่ประมาณจำนวนหนึ่งทำให้การจราจรติดขัด ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันเป็นการลับลวงพรางอะไรของทางกลุ่มพันธมิตรหรือเปล่า ที่เตรียมที่จะทำอะไรกันหรือเปล่าในตอนนี้รวมไปถึงมีข่าวว่ากำลังตำรวจเนี่ยเริ่มมีการสับเปลี่ยนกันแล้วโดยบอกว่า กำลังหน่วยปราบจลาจลใหม่ค่ะคุณผู้ชมสิบห้ากองร้อยออกมาแล้วโดยอ้างว่ารับมือกับกลุ่มที่จะมาชุมนุม ไม่รู้ว่าเอ๊ะที่ออกมาเนี่ย มาทำรัฐประหารหรือว่ามาเตรียมม็อบหรืออะไรกันแน่แต่ตอนนี้เริ่มมีกำลังที่ออกกันมาแล้วแหละ
คืออาจจะเป็นความพยายามนะครับในการที่จะเปลี่ยนหัว
อืม
หรือการจะออกแบรนด์ใหม่ๆทางการเมืองหลังจากที่ชื่อกลุ่มเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติ พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยสันติอโศกกองทัพธรรม เฟซบุ๊ก หลากสีหรือกลุ่มรักสันติภาพไม่เอาสงครามอะไรที่เพิ่งออกมากันวันก่อน คือมันไปต่อไม่ได้ครับก็เลยจะเลิกครับคุณผู้ชม พอเลิกเสร็จปั๊บก็เลยอยากจะเคลื่อนไหวต่อแต่ปมประสงค์หรือเป้าหลักเนี่ยก็คือกวนน้ำให้ขุ่นครับพยายามทำให้บ้านเมืองนี้มีปัญหามากๆเข้าไว้แต่กำลังคนมันไม่มากพอที่จะยกระดับการชุมนุมเพราะคนไม่เยอะ มันเลยยกไม่ได้ยกไม่ขึ้นนะคุณผู้ชม ถึงบอกนะครับว่าคือถ้าเลิกพันธมิตรไปนะฮะ ยุติการชุมนุมไม่ต้องไปครับที่สถานทูตกัมพูชาไปนู่นเลยครับไปที่ภูมิสรอนเลย แล้วไปคุยไปสัมภาษณ์ความรู้สึกกับท่านผอ.ประมูลแสวงผลที่ผมเล่าเมื่อสักครู่นี้
อืม
ผู้อำนวยการโรงเรียนภูมิสรอนวิทยาสองชั่วโมงเต็มๆยิงกันหูดับตับไหมครับทุกวินาทีซัดกันบึ้มบั้มบึ้มบั้มตลอดเวลา ผมนึกภาพไม่ออกคุณกุลธิดา
ค่ะ
ถ้าพันธมิตรไปชุมนุมที่นั่นแล้วก็บอกว่าเรามาช่วยกันซับน้ำตา คือตัวเองเนี่ยเป็นตัวการที่ทำให้เกิดการทำสงครามกันขึ้นมาพอถึงเวลาชาวบ้านโทษนะครับไม่ใช่รัฐบาลอย่างเดียวนะครับผลโพลก็ออกมาบอกว่า
อืม
ประชาชนสะท้อนแนวคิดว่าสงครามเนี่ยเกิดมาจากพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนี่แหละ ที่เป็นคนทำให้เกิดสถานการณ์แบบนี้ ถ้าคุณกุลธิดาอยู่ภูมิสรอนคุณกุลธิดาจะมารับของจากพันธมิตรไหม ในฐานะที่ครั้งหนึ่งเมื่อครั้งที่ ชาวกองทัพธรรมธรรมยาตราจะยกพลขึ้นไปบนผาหมออีแดง
อืม
จะไปประท้วงรัฐบาลกัมพูชาแล้วฝ่ายภูมิสรอนเนี่ยเขาก็เป็นญาติกับพี่น้องกับฝั่งนู้นเท่านั้นคือมันไม่มีเส้นเห็นกันนะครับคือเดินข้ามไปข้ามมากันตามสะดวกบางส่วนก็เป็นพี่น้องกันนี่แหละ
อืม
บางส่วนก็เป็นสามีภรรยากันบางส่วนก็เป็นกิ๊กบ้างอะไรบ้าง
อืม
เขาก็พี่น้องกันแต่ว่ากลุ่มพันธมิตรหรือธรรมยาตราหรือกองทัพธรรมจะพยายามไปให้เขาเนี่ยเสี้ยมให้เขาทะเลาะกัน
อืม
โอ้โหกลายเป็นสภาพเหมือนสงครามเก้าทัพเลยนะภูมิสรอนเนี่ยก็ถือธงยาวมาเหมือนกัน
อืม อืม
ในขณะพันธมิตรก็ถือธงยาววิ่งใส่กันครับ ในครั้งนั้นเนี่ยทหารของกัมพูชางงเลยเอ้าตกลงทำไมตีกันเองอะคือไปตีกันตรงเส้นตรงนั้นเนี่ยโอ้จริงๆมีคลิปมีอะไรแต่ว่าอย่าไปดูครับคุณผู้ชมมันเจ็บปวด ทีนี้ พอมันไปต่อไม่ไหว คือหาเรื่องจะลงอยู่แล้ว
อืม
ผมว่าวันนี้รัฐบาลไม่ต้องพรบมั่นคงอะครับ ออกอะไรก็ได้ อะไรก็ได้ขำๆครับออกเป็นสิ่งที่พลเมืองควรปฏิบัติอะไรอย่างนี้ก็ได้ คือพร้อมจะหาทางลงอยู่แล้วครับโอ้ยประกาศพรบความมั่นคงเว้ยไม่ไปเว้ยไม่ไป
อ่า เออ
แล้วไม่คิดว่าท่านพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีท่านจะเคืองเอาเพราะท่านซ้อมนะ
อืม โอ้ยกำลังเต็มที่เลยอ่ะ
แผนกรกฎแผนกุมภามิถุนาเมษาสุดแท้แต่จะสรรหามาได้คุณผู้ชม
อ่า
นัดกันไว้อะสุดท้ายไม่ไป
เออทำไมไม่มา
ผมเนี่ยช่วงวันที่สิบสองพฤษภา ถึงสิบแปดพฤษภาเนี่ยผมไปสังเกตการณ์ที่ราชประสงค์ทุกคืนนะคุณกุลธิดา
อืม
ผมไปเจอไอ้ชุดที่เขามีหน้ากากอ่ะเหมือนชุดป้องกันปฏิกิริยาชีวภาพอ่ะ
อืม
เหมือนพวกป้องกันอาวุธอาวุธเชื้อโรคอะไรเงี้ย ใส่มันดูแลดูน่ากลัวนะไอ้ไอ้ที่จมูกยาวๆเหมือนมนุษย์ต่างดาวอ่ะ
อืม เออ
นี่ตำรวจเขาใส่กันแล้ววันนี้ หรือจะเป็นไปได้ไหมที่เขาซ้อมใส่ชุดนี้กันและพันธมิตรไปเห็น
อ๋อ
เกิดตกใจ
เออ
ก็เลยไม่ไปซะงั้น แต่ว่า ถ้าพันธมิตรจะไปขอความกรุณานิดหนึ่งอยากจะแนะนำผมไม่ว่ากันนะ
ค่ะ
แม่ทัพภาคสองบอกว่าขอเวลาสองวัน ถ้าสองวันนี้ไม่ยิงกันแล้วนะ จะกลับมาพาชาวบ้านที่เป็นผู้อพยพไปอยู่ในศูนย์อพยพศูนย์หลบภัยเนี่ยกลับไปยังภูมิลำเนา นึกภาพบ้านของคุณธิดา โดนยิงหายไปทั้งหลังเนี่ย
อืม
จริงอยู่รัฐบาลให้เงินเยียวยาซึ่งก็ต้องมีเงื่อนไขนะ
อืม
จำได้ไหมตอนน้ำท่วมเนี่ยจะต้องท่วมแล้วขังเจ็ดวัน
ค่ะ
ถ้าท่วมแล้วท่วมเลยไม่ได้
อืม
นี่อาจจะมีกฎมานะครับว่าถ้าหลังคาบ้านหายสังกะสีหายไปสี่แผ่น ไม่ชดเชย ต้องหายไปอย่างน้อยครึ่งหลังหรือบ้านสองชั้นต้องชั้นบนหายเหลือแต่ชั้นล่างอะไรเงี้ย
อ่า อืม
มันต้องมีเงื่อนไขต่างๆตามมาแต่สองวันที่แม่ทัพภาคสองบอกเนี่ยนะครับว่าจะนำชาวบ้านกลับมาเนี่ยอาจจะต้องเลื่อนออกไปแล้วล่ะเพราะวันนี้สถานการณ์ก็ถึงจุดที่เรียกว่า แหมสามารถจะมาคุได้ตลอดเวลาเสมือนคนที่ไปสูบบุหรี่ในปั๊มน้ำมันนะครับคุณกุลธิดาอารมณ์ประมาณนั้นเลยทีเดียว